อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่สามมหาวรรคเล่มสองว่าด้วยสงฆ์ห้าจำพวกตามสังฆกรรม กัณฑ์ที่เจ็ดสิบแปดคัมภีร์มหาวรรคว่าด้วยสงฆ์ห้าจำพวกตามสังฆกรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปัญจสังฆาจตุวัคโคภิกขุสังโฆปัญจวัคโคภิกขุสังโฆ ทัสวัคโคภิกขุสังโฆวีสติวัคโคภิกขุสังโฆ อติเรกวีสติวัคโคภิกขุสังโฆ ติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระวินัยปิฎกเทศนา มหาวิถารนัยไตรภาคกัณฑ์ที่เจ็ดสิบแปดว่าด้วยสงฆ์ห้าจำพวกตามสังฆกรรม ในคัมภีร์มหาวรรคสืบต่อไปเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ภิกษุสงฆ์ผู้ที่จะทำกรรมนั้นมีอยู่ห้าจำพวกคือภิกษุจตุวรรคหนึ่งภิกษุสงฆ์ปัญจวรรคหนึ่ง ภิกษุสงฆ์ทศวรรคหนึ่งภิกษุสงฆ์วีสติวรรคหนึ่งภิกษุสงฆ์อติเรกวีสติวรรคหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุสงฆ์จตุวรรคพร้อมเพรียงกันโดยชอบธรรมแล้วย่อมสมควรแก่กรรมในกรรมทั้งปวง ยกเสียแต่กรรมสามอย่างคืออุปสมบทหนึ่งปวารณาหนึ่งอภานหนึ่ง ภิกษุสงฆ์เป็นปัญจวรรคภิกษุสงฆ์ปัญจวรรคพร้อมเพรียงกันโดยชอบธรรมแล้วย่อมสมควรแก่กรรมในกรรมทั้งปวง ยกเสียแต่กรรมสองอย่างในมัชฌิมชนบท คืออุปสมบทหนึ่งอภานหนึ่ง ภิกษุสงฆ์ทศวรรคซึ่งพร้อมเพรียงกันโดยชอบธรรมแล้วย่อมสมควรแก่กรรมในกรรมทั้งปวง ยกเสียแต่กรรมอย่างเดียวคืออภานเท่านั้น ภิกษุสงฆ์วีสติวรรค ซึ่งพร้อมเพรียงกันโดยชอบธรรมแล้วย่อมสมควรแก่กรรมทั้งปวง ภิกษุสงฆ์อติเรกวีสติวรรคซึ่งพร้อมเพรียงกันโดยชอบธรรมแล้วย่อมสมควรแก่กรรมทั้งปวง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้ากรรมที่จะต้องทำด้วยจตุวรรคมีภิกษุณีเป็นที่สี่ทำกรรมกรรมนั้นก็ไม่เป็นกรรม ไม่เป็นของควรทำดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าทำกรรมที่จะต้องทำด้วยจตุวรรคโดยมีนางสิกขมานาเป็นที่สี่หรือมีสามเณรเป็นที่สี่ มีสามเณรีเป็นสามเณรีเป็นที่สี่ มีลาสิกมีผู้ลาสิกขาเป็นที่สี่ มีผู้ต้องอันติมะวัตถุเป็นที่สี่มีผู้ยกวัดเพราะไม่เห็นอาบัติเป็นที่สี่ มีผู้ถูกยกวัดเพราะไม่แก้ไขอาบัติเป็นที่สี่มีผู้ถูกยกวัดเพราะไม่สละความเห็นอันลามกเป็นที่สี่มีบัณฑะเป็นที่สี่มีผู้ปลอมบวชเป็นที่สี่มีผู้เข้าเรียกรีดเดียรถีเป็นที่สี่มีดิรัจฉานเป็นที่สี่ มีผู้ฆ่ามารดาเป็นที่สี่มีผู้ฆ่าบิดาเป็นที่สี่มีผู้ฆ่าพระอรหันต์เป็นที่สี่ มีผู้ประทุษร้ายนางภิกษุณีเป็นที่สี่มีผู้ทำสังฆเภทเป็นที่สี่ มีผู้ทำโลหิตตุบาทเป็นที่สี่ มีวโตพยัญชนกเป็นที่สี่มีผู้มีสังวาสต่างกันเป็นที่สี่มีผู้อยู่ในสีมาต่างกันเป็นที่สี่มีผู้อยู่ในเวหาสเป็นที่สี่ สงฆ์ทำกรรมแก่ภิกษุใดกรรมนั้นชื่อว่าผู้นั้นเป็นที่สี่กรรมนั้นไม่เป็นกรรมเป็นของไม่ควรทำดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้ากรรมที่จะต้องทำด้วยปัญจวรรคมีอยู่ภิกษุมีภิกษุณี เป็นที่ห้าทำกรรมนั้นกรรมนั้นไม่เป็นกรรมไม่ควรทำกรรมนั้นถ้าทำกรรมซึ่งจะต้องทำด้วยปัญจวรรคโดยมีนางสิกขมานาเป็นที่ห้า หรือมีสามเณรเป็นที่ห้ามีสามเณรีเป็นที่ห้ามีผู้ลาสิกขาบทเป็นที่ห้า มีผู้ต้องอันติมวัตถุเป็นที่ห้ามีผู้ถูกยกวัดเพราะไม่เห็นอาบัติเป็นที่ห้ามีผู้ถูกยกวัดเพราะไม่แก้ไขอาบัติเป็นที่ห้ามีผู้ถูกยกวัดเพราะไม่สละความเห็นอันลามกเป็นที่ห้ามีบัณฑะเป็นที่ห้า มีผู้ปลอมบวชเป็นที่ห้ามีผู้เข้ารีดเดียรถีเป็นที่ห้ามีดิรัจฉานเป็นที่ห้า มีผู้ฆ่ามารดาเป็นที่ห้ามีผู้ฆ่าบิดาเป็นที่ห้ามีผู้ฆ่าพระอรหันต์เป็นที่ห้า มีผู้ทำลายนางภิกษุณีเป็นที่ห้ามีผู้ทำสังฆเภทเป็นที่ห้ามีผู้ทำโลหิตตุบาทเป็นที่ห้า มีวโตพยัญชนกเป็นที่ห้ามีผู้ต่างสังวาสเป็นที่ห้ามีผู้อยู่ในสีมาต่างกันเป็นที่ห้า มีผู้อยู่ในเวหาสด้วยฤทธิ์เป็นที่ห้าสงฆ์มีสงฆ์ทำกรรมแก่แก่ผู้ใด มีผู้นั้นเป็นที่ห้ากรรมดังว่ามานี้ไม่เป็นกรรมไม่เป็นของควรทำดูก่อนภิกษุทั้งหลายกรรมที่จะต้องทำด้วยทศวรรคถ้าทำกรรมนั้นโดยมีภิกษุเป็นที่สิบก็ดี มีนางสิกขมานาเป็นที่สิบก็ดีมีสามเณรเป็นที่สิบก็ดี มีสามเณรีเป็น ที่สิบก็ดี มีผู้ลาสิกขาเป็นที่สิบก็ดีมีผู้ต้องอันติมะวัตถุเป็นที่สิบก็ดี มีผู้ถูกยกวัดเพราะไม่เห็นอาบัติเป็นที่สิบก็ดีมีผู้ถูกยกวัดเพราะไม่แก้เอาไขอาบัติเป็นที่สิบก็ดี เป็นผู้ถูกยกวัดมีผู้ถูกยกวัดเพราะไม่ละความเห็นอันลามกเป็นที่สิบก็ดีมีบันดาก็เป็น มีบันดาเป็นที่สิบก็ดี มีผู้เข้ารีดเดียรถีเป็นที่สิบก็ดีมีดิรัจฉานเป็นที่สิบก็ดี มีผู้ฆ่ามารดาเป็นที่สิบก็ดีมีผู้ฆ่าบิดาเป็นที่สิบก็ดี มีผู้ฆ่าพระอรหันต์เป็นที่สิบก็ดี มีผู้ทำลายนางสินางภิกษุณีเป็นที่สิบก็ดี มีผู้ทำสังฆเภทเป็นที่สิบก็ดี มีผู้ทำโลหิตตุบาทเป็นที่สิบก็ดีมีอุปโตพยัญชนกเป็นที่สิบก็ดี มีผู้ต่างสังวาสเป็นที่สิบก็ดีมีผู้อยู่ในสีมาต่างกันเป็นที่สิบก็ดีมีผู้อยู่ในเวหา ด้วยฤทธิ์เป็นที่สิบก็ดีมีผู้ที่ถูกสงฆ์ทำกรรมเป็นที่สิบก็ดีกรรมนั้นไม่เป็นกรรมไม่เป็นกรรมของควรทำดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าทำกรรมที่จะต้องทำด้วยวีสติวรรคโดยมีภิกษุณีเป็นที่สิบที่ยี่สิบก็ดี นางสิกขามานาเป็นที่ยี่สิบก็ดีมีสามเณรเป็นที่ยี่สิบก็ดีมีสามเณรีเป็นที่ยี่สิบก็ดี มีผู้ลาสิกขาเป็นที่ยี่สิบก็ดีมีผู้ต้องอันติมะวัตถุเป็นที่ยี่สิบก็ดี มีผู้ถูกยกวัดเพราะไม่เห็นอาบัติเป็นที่ยี่สิบก็ดี มีผู้ถูกยกวัดเพราะไม่แก้ไขอาบัติเป็นที่ยี่สิบก็ดี มีผู้ถูกยกวัดเพราะไม่สละความเห็นอันลามกเป็นที่ยี่สิบก็ดีมีบัณฑะเป็นที่ยี่สิบก็ดี มีผู้ปลอมบวชเป็นที่ยี่สิบก็ดีมีผู้เข้ารีดเดียรถีเป็นที่ยี่สิบก็ดี มีดิรัจฉานเป็นที่ยี่สิบก็ดีมีผู้ฆ่ามารดาเป็นที่ยี่สิบก็ดีมีผู้ฆ่าบิดาเป็นที่ยี่สิบก็ดี มีผู้ฆ่าพระอรหันต์เป็นที่ยี่สิบก็ดีมีผู้ทำลายศีล ของนางภิกษุณีเป็นที่ยี่สิบก็ดีมีผู้ทำสังฆเภทเป็นที่ยี่สิบก็ดีมีผู้ทำโลหิตตุบาทเป็นที่ยี่สิบก็ดี มีอุปโตพยัญชนกเป็นที่ยี่สิบก็ดี มีผู้ต่างสังวาสกันเป็นที่ยี่สิบก็ดี มีผู้อยู่ในสีมาต่างกันเป็นที่ยี่สิบก็ดีมีผู้ถูกสงฆ์ลงโทษเป็นที่ยี่สิบก็ดีกรรมนั้นไม่เป็นกรรมไม่เป็นของประควรทำดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุให้ปริวาสหรือทำมูลปฏิกัสนะก็ดี ให้มานัตก็ดีโดยมีผู้อยู่ปริวาสเป็นที่สี่ หรือมีผู้ควรแก่มูลปฏิกัสนะเป็นที่สี่ หรือมีผู้ควรแก่อภานเป็นที่สี่ หรือมีผู้ควรแก่ประพฤติมานัตเป็นที่สี่ หรือมีผู้ควรแก่อภานเป็นที่สี่หรือให้อภานโดยมีผู้นั้นเป็นที่ยี่สิบก็ดี กรรมนั้นไม่เป็นกรรมไม่เป็นของควรทำ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนางอ้าวไม่นายนางนะบางคนคัดค้านขึ้นในท่ามกลางสงฆ์บางคนคัดค้านไม่ขึ้น ใครคัดค้านไม่ขึ้นภิกษุณีนางสิกขามานาสามเณรสามเณรีผู้ลาสิกขาผู้ต้องอาจิมาวัตถุผู้เป็นบ้า ผู้มีจิตฟุ้งซ่านผู้มีเวทนาหนักผู้ถูกยกวัดเพราะไม่เห็นอาบัติ ผู้ถูกยกวัดเพราะไม่แก้ไขอาบัติผู้ถูกยกวัดเพราะไม่สละความเห็นอันลามก ผู้เป็นบัณฑิตผู้ปลอมบวชผู้เข้ารีตเดรัจฉีผู้เป็นเดรัจฉานผู้ฆ่าบิดาผู้ฆ่ามารดา ผู้ฆ่าพระอรหันต์ผู้ทำลายศีลนางภิกษุณีผู้ทำละผู้ทำสังฆเภทผู้ทำโลหิตตุบาท ผู้เป็นอุปโตพยัญชนกผู้มีสังวาสต่างกันผู้อยู่ในสีมาต่างกันผู้อยู่ในเวหาส ด้วยฤทธิ์ผู้ถูกสงฆ์ลงโทษเหล่านี้คัดค้านในท่ามกลางสงฆ์ไม่ขึ้นทั้งนั้น ส่วนภิกษุปกติภิกษุมีสังวาสเสมอกันผู้อยู่ในสีมาเสมอกันโดยที่สุดแม้แต่ภิกษุผู้อยู่ติดกันก็คัดค้านขึ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนิสสรณาคือการขับออกจากหมู่คณะมีอยู่สองประการคือ ภิกษุผู้ไม่ต้องการขับออกย่อมมีอยู่ พระสงฆ์ขับผู้นั้นออกบางคนที่ถูกขับออกดี บางคนถูกขับออกไม่ดี บุคคลที่ไม่ต้องถูกขับออกคือใคร พระสงฆ์ขับผู้นั้นออกไปที่ว่าขับออกไม่ดีดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้บริสุทธิ์ไม่ต้องอา ผู้ไม่ต้องอาบัติย่อมมีอยู่ พระสงฆ์ขับผู้นั้นออกไปชื่อว่าขับออกไม่ดี บุคคลชนิดไรย่อมไม่ควรแก่การขับออกพระสงฆ์ขับผู้นั้นออกชื่อว่าขับออกไม่ดี คือภิกษุผู้โง่เขลาผู้มากด้วยอาบัติผู้มีความประพฤติไม่ดีผู้คลุกคลีด้วยการบริหารในทางที่ไม่สมควร พระสงฆ์ผู้พระสงฆ์ขับผู้นั้นออกชื่อว่าขับออกดี ดูก่อนภิกษุทั้งหลายโอสารนาคือการเรียกเข้าหมู่มีอยู่สองอย่างคือ บุคคลที่ไม่ควรเรียกเข้าหมู่ก็มีพระสงฆ์เรียกผู้นั้นเข้าหมู่บางคนก็ชื่อบางคนก็ชื่อว่าเรียกเข้าดีบางคนก็ชื่อว่าเรียกเข้าไม่ดี บุคคลชนิดไรที่ไม่ควรแก่การเรียกเข้าหมู่พระสงฆ์เรียกเข้าหมู่ชื่อว่าเรียกเข้าไม่ดี บุคคลชนิดดังต่อไปนี้คือบัณฑะหนึ่ง ผู้ปลอมบวชหนึ่งผู้เข้ารีตเดียรถีหนึ่งผู้เป็นเดียรถีหนึ่ง ผู้ฆ่ามารดาหนึ่งผู้ฆ่าบิดาหนึ่งผู้ฆ่าพระอรหันต์หนึ่งผู้ทำลายศีลของ นางภิกษุณีหนึ่งผู้ทำสังฆเภทหนึ่งผู้ทำโลหิตตุบาทหนึ่ง ผู้เป็นอุปโตพยัญชนกหนึ่งเหล่านี้แหละถ้าสงฆ์เรียกเข้าหมู่ก็ชื่อว่าเรียกเข้าไม่ดี บุคคลชนิดไรไม่ควรเรียกเข้าหมู่ถ้าสงฆ์เรียกเข้าหมู่ชื่อว่าเรียกเข้าดี บุคคลชนิดใดคือผู้ถูกตัดมือถูกตัดเท้า ผู้ถูกตัดเท้า ผู้ถูกตัดทั้งมือทั้งเท้าผู้ถูกตัดหูผู้ถูกตัดจมูกผู้ถูกตัดหู ผู้ถูกทั้งตัดหูผู้ถูกตัดทั้งหูทั้งจมูก ผู้ถูกตัดนิ้วมือผู้ถูกตัดง่ามมือผู้ถูกตัดเส้นใหญ่ก็ดี คนนิ้วมือติดกันก็ดีคนกระจอกก็ดีคนค่อมก็ดีคนคอพอกก็ดีคนถูกทำลายให้เสียลักษณะก็ดีคนถูกโบยด้วยหวายก็ดี คนถูกสักหน้าก็ดีคนตีนกุบก็ดี คนโรคลามกก็ดีคนทำให้เสียบริษัทก็ดีคนตาบอดก็ดี คนง่อย คนง่อยเปรี้ยก็ดี คนขากระเพกก็ดีคนเป็นโรคตายฝ่ายก็ดี คนขาดอิริยาบถก็ดีคนแก่จนหมดกำลังก็ดีคนตาบอดแต่กำเนิดก็ดี คนใบ้ก็ดีคนหนวกก็ดีคนทั้งบอดทั้งใบ้ก็ดี คนทั้งบอดทั้งหนวกก็ดีคนทั้งใบ้ทั้งหนวกก็ดีคนเหล่านี้ถ้าสงฆ์เรียกเข้าหมู่ ก็ชื่อว่าเรียกเข้าดี ถึงแม้ว่าไม่สมควรเรียกเข้าหมู่ก็ดีจบตอนว่าด้วยเรื่อง ในวาสภะตอนในวาสภะคามตอนต้นเพียงเท่านี้ที่เนื้อความตอนนี้เพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถา ตอนนี้ไปเป็นเนื้อความในอรรถกถาคัมภีร์ตติยสมมันตปาสาปาสาธิกาว่าอ่านใหม่นะครับ คัมภีร์ตติยสมันตปาสาธิกาว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงยกสงฆ์ห้าจำพวกขึ้นแสดงนั้น เพราะมีพระพุทธประสงค์จะแสดงซึ่งประเภทแห่งกรรมที่สมควรทำคำว่าคำที่ว่าด้วยกรรมที่สงฆ์ที่สงฆ์ทำที่ คำที่ว่าด้วยกรรมที่ต้องทำด้วยสงฆ์จตุวรรคโดยมีภิกษุณีเป็นที่สี่เป็นต้นนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงไว้เพื่อทรงแสดง ซึ่งกรรมวิบัติโดยบริษัท ผู้มีสังวาสต่างกันด้วยกรรมได้กล่าวไว้ด้วยผู้ถูกยกวัด ผู้มีสังวาสต่างกันด้วยลัทธิได้กล่าวไว้ด้วยผู้มีสังวาสต่างกัน คำว่าผู้อยู่ในสีมาต่างกันเป็นที่สี่นั้นคือเป็นสงฆ์จตุวรรค แม้กับภิกษุผู้อยู่ในหัตถบาทในสีมันตริก สีมันตริกาหรือในภายนอกสีมา คำว่าผู้อยู่ ปริวาสเป็นที่สี่นั้นได้ตรัสไว้แล้วทรงแสดงแล้ว เพื่อทรงแสดงความวิบัติโดยบริษัทแห่งกรรมทั้งหลายมีการอยู่ปริวาสเป็นต้น เราจะพรรณนาซึ่งการวินิจฉัยกรรมเหล่านั้นไว้ข้างหน้า คำว่าตรัสไว้ว่าบางคนคัดค้านขึ้นเป็นต้นนั้นได้ตรัสไว้เพื่อทรงแสดงซึ่งความกำเริบและไม่กำเริบแห่งกรรมที่น่าเกลียดที่ทำแล้ว คำว่าภิกษุปกตินั้นได้แก่ภิกษุผู้ไม่เสียศีล ผู้ไม่ต้องปาราชิก คำว่าผู้อยู่ติดกันนั้นได้แก่ผู้นั่งอยู่ติดกัน คำว่าการขับออกมีอยู่สองอย่าง กับได้ทรงแสดงไว้เพื่อแสดงความกำเริบและความไม่กำเริบแห่งกรรมทั้งหลายโดยวัตถุ ในคำเหล่านั้นคำว่าผู้ที่ไม่สมควรแก่การขับออกถ้าสงฆ์ขับออกชื่อว่าขับออกดีดังนี้นั้น ได้ทรงแสดงไว้ในมาโดยหมายเอาปัพพาชนียกรรม สงฆ์ย่อมขับภิกษุออกไปจากวิหารด้วยปัพพาชนียกรรมเพราะฉะนั้นปัพพาชนียะนั้นจึงชื่อว่าการขับออกผู้นั้นไม่ได้ทำให้เสียตระกูล เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรด้วยลักษณะที่ต้องห้าม เพราะท่านกล่าวไว้ว่าเมื่อสงฆ์จำนงก็ทำปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุนั้นได้ เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าสงฆ์ขับไล่ออกดีคำว่าถ้าสงฆ์ขับผู้นี้ผู้นั้นออกไปแล้ว ถ้าสงฆ์ขับผู้นั้นออกไปนั้นคือถ้าสงฆ์ขับผู้นั้นออกไปด้วยตัชนียกรรม คือการขู่เป็นต้น เมื่อสงฆ์จำนงก็ลงตัชนียกรรม แก่ภิกษุสามจำพวกได้ คือภิกษุผู้ทำการบาดหมางผู้ทำการทะเลาะผู้ทำการวิวาทผู้ทำการอื้อฉาว ผู้ทำอธิกรณ์ขึ้นในสงฆ์จำนวนหนึ่งผู้โง่เขลาผู้มากด้วยอาบัติ ผู้มีความประพฤติไม่ดีจำพวกหนึ่ง ถ้าคลุกคลีด้วยคฤหัสถ์ในทางที่ไม่สมควรจำพวกหนึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงอนุญาตการขับออกด้วยองค์แม้อันหนึ่งอย่างนี้เพราะฉะนั้น เมื่อสงฆ์จับผู้นั้นออกไปจึงชื่อว่าขับออกดี คำว่าการเรียกเข้าหมู่นั้นได้แก่การให้เข้าหมู่ด้วยอุปสมบทกรรม คำว่าเรียกเข้าไม่ดีนั้นคือ ถึงจะให้อุปสมบทแก่ผู้นั้นตั้งพันครั้งก็ดีผู้นั้นก็ยังไม่เป็นอุปสมบท อาจารย์และอุปัชฌาย์ย่อมมีโทษการกสงฆ์มีก็มีโทษเหมือนกันไม่มีใครพ้นจากอาบัติ ได้ความว่าบุคคลสิบเอ็ดจำพวกซึ่งเป็นอภัพบุคคลชื่อว่าเรียกเข้าหมู่ไม่ได้ส่วนบุคคลสามสิบสองจำพวกมีผู้ถูกตัดมือเป็นต้น ชื่อว่าเรียกเข้าหมู่ดีคือเมื่อให้อุปสมบทแล้วก็เป็นอนุปสมบทแล้วใครๆไม่อาจว่า ได้ ส่วนอาจารย์และอุปัชฌาย์กับการกสงฆ์นั้นย่อมมีโทษไม่มีใครพ้นจากอาบัติได้ สิ้นเนื้อความในอรรถกถาเพียงเท่านี้ ตอนฎีกาส่วนในฎีกาว่าผู้มีสังวาสต่างกันด้วยกรรมย่อมมีโดยอุเขปนิยกรรม ผู้มีสังวาสต่างกันด้วยลัทธิคือผู้ประพฤติตามซึ่งผู้ถูกยกวัด คำว่าผู้ไม่ควรแก่การขับออกนั้นท่านได้อนุญาตการขับออกแก่ภิกษุผู้ประจบตระกูล คำว่าลักษณะที่ต้องห้ามนั้นคือลักษณะแห่งผู้ประจบตระกูลซึ่งเป็นลักษณะที่ควรแก่การขับไล่ ในคำว่าถ้าสงฆ์ผู้ขับออกนั้นชื่อว่าขับออกดีนั้นท่านได้แสดงเนื้อความไว้ด้วยอำนาจแห่งปัพพาชนียกรรม แล้วจึงเล็งอาการขับออกด้วยอำนาจแห่งกรรม มีตัชนียกรรมเป็นต้นด้วยคำว่าถ้าสงฆ์ขับผู้นั้นดังนี้ เพื่อจะแสดงซึ่งเนื้อความ โดยมุ่งพยติเรกะว่า ในคราวนั้นผู้นั้นสมควรแก่การขับออกจึงชื่อว่าถูกขับออกดีด้วยตัชนียกรรมเป็นต้น แล้วแสดงเนื้อความไว้ให้กลมกลืนกันอีกว่า ถ้าสงฆ์ขับผู้นั้นออกดังนี้ ผู้ที่มีความประพฤติขาดวิ่นชื่อว่ามีความประพฤติไม่ดี คำว่าได้อนุญาตการขับออกไว้ด้วยองค์แม้องค์หนึ่งดังนี้นั้น คือได้อนุญาตไว้ในกรรมขันแล้ว คำนอกจากนี้รู้ได้ง่ายจากบาลีและตถกถาแล้วจึงเป็นอันว่าจบฎีกาเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้